ตอนที่ห้าสิบสี่เจ้าสำนักจือชิงยอมแพ้ รอจนเย่ฉางชิงหายลับไปจากสายตาแล้วนักพรตฉางเสวียนจึงสะบัดมือออกไปทันใดนั้นม่านเรืองแสงที่ส่องออกมาจากป้ายไม้โบราณเมื่อครู่ก็หายไปในพริบตา เพียงครู่เดียวภายในกระท่อมไม้ไผ่ก็เงียบสงบลงอีกครั้ง เจ้าทศวีข้าได้คำชี้แนะจากท่านบรรพจารย์เย่แล้วครั้งนี้ดูสิว่าเจ้าจะชนะข้าได้อย่างไรอีก นักพรตฉางเสวียนหัวเราะออกมาอย่างมีความสุขจากนั้นจึงนำป้ายไม้โบราณเก็บลงในแหวนเก็บสมบัติดังเดิมเพียงพริบตาก็หายตัวไปจากกระท่อมไม้ไผ่ทันที มินานในขณะที่เหล่าผู้อาวุโสของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนกำลังถอดถอนใจกันอยู่นั้นก็เห็นนักพรตฉางเสวียนเดินเอามือไพล่หลังเข้ามาอย่างมิรีบร้อน เจ้าสำนักไทเสวียนเจ้าหาวิธีแก้หมากได้แล้วหรือไม่ ผู้อาวุโสคนหนึ่งของดินแดนศักดิ์สิทธิ์จือชิงเอ่ยขึ้นด้วยสีหน้าขบขัน นักพรตฉางเสวียนยกมุมปากขึ้นเล็กน้อยจากนั้นจึงตอบกลับไปว่าหลังจากออกไปจัดการความคิดมา ในที่สุดข้าก็คิดหาวิธีของข้าได้แล้ว ฮะ สวีชิงเทียนที่กำลังหลับตาอยู่ก็เบิกตาโพลงทันทีที่ได้ยินดังนั้น เหล่าผู้อาวุโสของดินแดนศักดิ์สิทธิ์จือชิงสบตากันครู่หนึ่งพลางขมวดคิ้วขึ้นเล็กน้อย หรือว่าเพียงแค่ออกไปเดินข้างนอกมา ก็คิดหาวิธีแก้กลหมากได้แล้วเยี่ยงนั้นหรือ เช่นนั้นก็มิใช่ข่าวดีเท่าไรนัก ศิษย์พี่ช้างเสวียน เหล่าผู้อาวุโสของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนสบตากันครู่หนึ่งก่อนที่นักพรตชิงเย่จะเป็นคนเอ่ยขึ้นก่อน แต่สุดท้ายยังเอ่ยมิทันจบประโยคเขากลับชะงักไปเมื่อเห็นนักพรตฉางเสวียนนั่งลงฝั่งตรงข้ามสวีชิงเทียนอีกครั้ง สวีชิงเทียนรู้สึกถึงลางสังหรณ์มิดีขึ้นมาทันทีที่เห็นใบหน้าไร้ซึ่งความสับสนและดูเหมือนวางแผนมาเป็นอย่างดีของนักพรตฉางเสวียน หรือว่าปรมาจารย์ท่านนั้นจะอยู่บนเขาไท่เสวียน ช่วงที่เหอฉางเสวียนออกไปเมื่อครู่ก็เพื่อไปพบปรมาจารย์ท่านนั้นมางั้นหรือ อีกทั้งท่าทางของเขาดูราวกับหาแผนการรับมือได้แล้วอีกด้วย ยุ่งละสิงานนี้ หลังจากนั่งลงนักพรตฉางเสวียนก็กวาดตามองหมากบนกระดานคร่าวๆหลังจากครุ่นคิดเพียงครู่เดียวก็ใช้สองนิ้วคีบหมากสีขาวตัวหนึ่งวางลงบนกระดานต่อ ผู้อาวุโสหนานกงอีกฝ่ายเดินหมากแล้วขอรับ เมื่อเห็นนักพรตฉางเสวียนวางหมากอย่างมั่นใจสวีชิงเทียนจึงเพ่งสมาธิสื่อสารกับคนที่อยู่อีกฝั่งของศิลาสื่อจิตทันที ผ่านไปครู่หนึ่งหนานกงเสวียนจีจึงตอบกลับมาว่าเจ้าเดินตามที่ข้าบอกก็พอ สวีชิงเทียนเม้มริมฝีปากเล็กน้อยก่อนจะเหลือบมองนักพรตฉางเสวียนและหมากบนกระดานอีกครั้ง การเดินหมากของนักพรตฉางเสวียนดูราวกับพร้อมจะแหลกกลานไปกับเขาด้วยจริง ฮ่าฮ่า หลังจากลังเลอยู่ชั่วขณะสวีชิงเทียนจึงวางหมากลงอีกครั้ง นักพรตฉางเสวียนมองตำแหน่งกำเนิดฟ้าดินบนกระดานแล้วครุ่นคิดเล็กน้อยก่อนจะวางหมากต่อ เพียงพริบตาทั้งคู่ต่างก็วางหมากอย่างรวดเร็ว ทันทีที่เห็นภาพตรงหน้ามิว่าจะเป็นเหล่าผู้อาวุโสทั้งสองดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในหรือภายนอกศาลาล้วนแล้วแต่มีสีหน้างุนงงทั้งสิ้น พวกเขาสองคนคิดที่จะทำอะไรกันแน่เหตุใดจึงเดินหมากรวดเร็วเยี่ยงนี้ อีกทั้งดูจากสถานการณ์มิว่าจะหมากดำหรือว่าหมากขาวต่างก็เรียกได้ว่าเดินกันอย่างบ้าคลั่งทั้งคู่ สุดท้ายผ่านไปมิถึงครึ่งชั่วยามทั้งสองคนก็พลัดกันวางหมากได้นับร้อยตัวแล้ว ขณะเดียวกันกลหมากที่ปรากฏอยู่บนกระดานก็ดูสับสนวุ่นวายไปหมดหมากดำดุจเมฆาที่ปกคลุมครึ่งนภาส่วนหมากขาวดังแสงที่สาดส่องอีกครึ่งนภาต่างฝ่ายต่างครองคนหลักครึ่งของกระดาน ขณะนั้นเองรอยยิ้มบนใบหน้าของนักพรตฉางเสวียนก็ค่อยๆจางหายไปแววตาจับจ้องไปที่กระดานเพื่อรอหมากพิฆาตของสวีชิงเทียน กึก และแล้วเสียงกังวานใสเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น ในที่สุดสวีชิงเทียนก็วางหมากในจุดตายข้างตำแหน่งกำเนิดสวรรค์ นักพรตฉางเสวียนเห็นดังนั้นก็ถอนหายใจออกมาราวกับยกภูเขาออกจากอกสองนิ้วจึงค่อยๆคีบหมากขาววางลงจุดกำเนิดสวรรค์ที่อยู่ใจกลางของกระดานโดยมิลังเล หลังจากหมากขาวในมือของนักพรตฉางเสวียนถูกวางลงเพียงพริบตาสถานการณ์ที่วุ่นวายบนกระดานราวกับคืนสู่ความปกติอีกครั้ง ขอเพียงเข้าใจกลหมากเล็กน้อยก็สามารถมองออกว่าแม้มองภายนอกจะดูเหมือนหมากดำและหมากขาวยึดครองกระดานคนละครึ่งแต่ความจริงแล้วหมากดำกลับกำลังเพลี่ยงพล้ำส่วนหมากขาวราวกับพญาเสือลงเขาหนึ่งอันทรงพลัง สวีชิงเทียนที่คีบหมากดำเอาไว้ในมือเพื่อเตรียมวางอยู่นั้นถึงกับนิ่งงันไปทันทีดวงตาอันแดงก่ำจับจ้องอยู่บนกระดานแต่กลับมิรู้ว่าควรจะวางหมากเช่นไรดี ผู้อาวุโสหนานกงแพ้แล้วขอรับ สวีชิงเทียนเพ่งสมาธิสื่อสารกับศิลาสื่อจิตหลังจากเงียบงันไปเนิ่นนาน เป็นไปมิได้เหตุใดจึงแพ้เช่นนี้ได้ ทันทีที่หนานกงเสวียนจีได้ยินคำพูดดังกล่าวก็มีสีหน้าย่ำแย่ลงเช่นกัน ตัวเขาเป็นถึงเทพหมากล้อมแห่งยุคเขาคิดว่าความแตกฉานในวิธีหมากของตนเองนั้นทั่วทั้งใต้ล่าหามีผู้ใดเทียบเคียงได้ไม่ อีกทั้งเขายังเข้าสู่วิถีแห่งเต๋าด้วยหมากล้อมตลอดชีวิตเกือบ สามพัน ปีของเขาล้วนใช้หมากล้อมในการฝึกมาโดยตลอด แต่บัดนี้มิเพียงมีคนทำลายกลหมากสี่มังกรพ่นวารีของเขาได้เท่านั้นทั้งยังเอาชนะเขาได้อีกด้วย แม้จะบอกว่าคนที่เดินหมากเป็นสวีชิงเทียนแต่ก็เปรียบเสมือนเขาเป็นผู้เดินเองเช่นกัน วินาทีนี้ผู้สืบทอดตำแหน่งเทพแห่งหมากที่จะมีการแต่งตั้งในเกือบทุกๆหมื่นปีรู้สึกจิตใจสั่นไหวมิน้อย สวีชิงเทียนถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอกผู้อาวุโสหนานกงความจริงแล้วจุดสำคัญในการแพ้ชนะของหมากตานี้อยู่ที่ใครจะสามารถยึดจุดกำเนิดสวรรค์ได้อีกทั้งสองฝ่ายยังขับเคี่ยวกันไปมาจนสุดท้ายหมากขาวก็เป็นฝ่ายได้เปรียบขอรับ แน่นอนว่าเมื่อครู่นี้ข้ามิได้เดินผิดหากข้ายึดครองตำแหน่งกำเนิดสวรรค์ก่อนหมากตานี้ก็จะเสมอกันเท่านั้นแต่เมื่อหมากขาวยึดตำแหน่งกำเนิดสวรรค์ได้กลับใช้โอกาสนี้เป็นฝ่ายพลิกกลับมาชนะได้ อีกทั้งการเดินหมากตานี้ช่างตื่นเต้นยิ่งนักเป็นครั้งแรกที่ข้าได้เห็นอะไรเยี่ยงนี้นับตั้งแต่เกิดมาเช่นนั้นข้าจึงขอยอมแพ้ด้วยใจจริงขอรับ เมื่อสวีชิงเทียนเอ่ยจบเนิ่นนานกว่าหนานกงเสวียนจีที่อยู่อีกฝั่งของศิลาสื่อจิตจะตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อย เจ้าสำนักจือชิงตอนนี้ท่านอยู่ที่ใดและเดินหมากอยู่กับผู้ใดกันหนานกงเสวียนจีเอ่ยถามขึ้น สวีชิงเทียนจึงตอบกลับตามตรงว่าข้าอยู่ที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนทางด้านเหนือของแคว้นใต้เยี่ยนกำลังดวลหมากกับเจ้าสำนักของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนขอรับเพียงแต่ข้ามั่นใจว่าเจ้าสำนักไทสวนจะต้องได้รับการชี้แนะมาจากปรมาจารย์ท่านหนึ่งอย่างแน่นอนมิเช่นนั้นวันนี้เขามิมีทางชนะข้าได้เป็นแน่ ปรมาจารย์เป็นผู้อื่นจริงๆสินะ หลังจากนิ่งเงียบอยู่ครู่หนึ่งหนานกงเสวียนจีจึงเอ่ยขึ้นอีกครั้งว่าปรมาจารย์ท่านนั้นน่าจะยังมิได้จากไปไหนกระมัง สวีชิงเทียนจึงตอบว่าน่าจะยังขอรับ หนานกงเสวียนจีจึงเอ่ยอีกว่าข้าเข้าใจแล้วหากมิมีสิ่งใดผิดพลาดสามวันให้หลังข้าจะไปถึงดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียน หลังจากมิมีเสียงตอบโต้จากศิลาสื่อจิตแล้วสวีชิงเทียนก็เก็บหมากดำในมือลงและเงยหน้าขึ้นมองนักพรตฉางเสวียนพลางเอ่ยขึ้นว่าพี่เหอหมากตานี้ข้าแพ้แล้ว ทันทีที่สวีชิงเทียนเอ่ยออกมาก็มิต่างอะไรกับหินก้อนเดียวที่สั่นสะเทือนไปทั่วทั้งมหาสมุทร วินาทีนี้มิว่าจะเป็นเหล่าผู้อาวุโสของดินแดนศักดิ์สิทธิ์จือชิงหรือเหล่าผู้อาวุโสของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนต่างก็มีสีหน้าที่เต็มไปด้วยความสับสนงุนงงทันที หมากตานี้เดิมพันด้วยสมบัติโบราณถึงสองชิ้นเชียวนะ เมื่อเจ้าสำนักจึงอิงเอิ่มยอบเช่นนี้ย่อมหมายความว่าต้องมอบสมบัติโบราณสองชิ้นให้แก่นักพรตช้างเสวียน สมบัติโบราณสองชิ้น สมบัติโบราณถึงสองชิ้นเชียวนะ ท่านเจ้าสำนักหรือว่าจะแพ้จริงๆแล้วเยี่ยงนั้นหรือ ผู้อาวุโสของดินแดนศักดิ์สิทธิ์จือชิงผู้หนึ่งเอ่ยถามขึ้นด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความมิพอใจ สวีชิงเทียนหันไปมองผู้อาวุโสท่านนั้นก่อนจะพยักหน้าให้พร้อมรอยยิ้มขมขื่น รอยยิ้มบนใบหน้าของนักพรตฉางเสวียนค่อยๆจางไปก่อนจะมองสวีชิงเทียนด้วยสีหน้าจริงจังพี่สวีแม้หมากตานี้ข้าจะชนะไปได้อย่างหวุดหวิดแต่ข้าว่าหมากตานี้เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมอย่างมิเคยมีมาก่อน สวีชิงเทียนถอดถอนใจออกมาแล้วจึงพยักหน้าเห็นด้วย หนึ่งพญาเสือลงเขาหมายถึงท่วงท่าสง่างามในทุกย่างก้าวแข็งแกร่งและดุดัน